ลองเช็ดพี่ชายลองถูแรงๆหน่อยครับพี่ถูแรงๆ <laughs> เอาไหมครับพี่ ลูกค้าครับรบกวนล้างมือหน่อยนะครับผม รบกวนใช้เท้าเหยียบนะครับผมถูแรงๆหน่อยครับรบกวนถูแรงๆแรงใช้เท้าเหยียบสีดำได้เลยครับ ออกไหมครับ ลูกค้าครับรบกวนล้างมือหน่อยนะครับผม ถูแรงๆนะครับพี่ถูแรงๆนะครับ ขอโทษนะครับพี่ ลองน้ำมันเดินใส่นะครับ พี่ชายล้างด้วยก็ได้นะครับพี่ อ๋อครับผม ออกไหมครับ พี่รู้กันยังเดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่เหมือนกันใส่พี่ เอาพี่ลองให้พี่ผู้หญิง ลองพี่ผู้หญิงลองล้างดูแล้วนะครับจะรู้ว่ามันเป็นอะไร ถูแรงๆเลยครับพี่ ให้ผมหยิบให้ก็ได้พี่ ไม่ถึงน้ำหรือสบู่ <laughs> เหยียบใช้เท้าเหยียบอย่างนี้เลยครับพี่ มันเป็นเจลอย่างใหม่ต้องใช้สองต้องจะ พอดีพี่สั่งเจลใหม่พี่อยาก ลองถูแรงๆลองถูแรงๆหน่อยได้ไหม ลองแบ่งกันถูลองสลับกันถูดิ ลองถูดูเอาไหม มันเป็น เอาทิชชู่เปียกก็ได้ครับ พี่ครับพี่ระวังน้ำกระเด็นใส่นะครับพี่ เอาทิชชู่เลยครับเอาทิชชู่ดีกว่าครับ เอาลองทิชชู่ดูก็ได้ครับเผื่อจะมี ออกไหมครับ โอเคพี่ผู้ชาย ออกไหมครับพี่ เอ๊ะทำไมไม่ออกวะแต่ผมเพิ่งสั่งมาจากอเมริกาเลยนะ ครับลูกค้ารบกวนล้างมือหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สีดำได้เลยครับพี่ ถูแรงๆเลยครับพี่ พอดีมันเป็นเจลเป็นเจลแบบใหม่ ใช้เท้าเหยียบได้เลยครับพี่ ถูแรงๆเลยครับพี่ เอาไหมครับ เอาละครับเอาเช็ดชู่เปียกครับผม พอดีมันเป็นของเจลแอลกอฮอล์แบบใหม่พี่ เฮ้ยยกรบกวนเพิ่งพี่รบกวนถู ออกไหมพี่ ออกไหมพี่ ล้างมืออีกรอบก็ได้นะพี่โอเค
ถ้าจะตัวอาบน้ำทะเลเลยพี่
<laughs> ลองเช็ดพี่ชายลองถูแรงๆหน่อยครับพี่ถูแรงๆ <laughs> ออกไหมครับพี่ น้ำมันดูลื่นๆไหมพี่ไม่ออกเลยเหรอพี่ มันเป็นสบู่พี่ <laughs> พอดีพวกผมมาจากรายการ Season Prank รายการแกล้งของเซฟวันครับพี่ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ก่อน บอกไม่ก่อน
อาจจะตัวอาบน้ำไปเลยพี่
<laughs> พอดีเรามาจากรายการ Season Prank
อ๋อ